นะครับ
ผมก๊อฟดวงดาวเดียวดายนะครับ
ผมป่านครับป่านดวงดาวเดียวดายครับ
จอมดวงดาวเดียวดายครับ
ผมติมดวงดาวเดียวดายครับผม
ครับ
อีกคนเป็น
ครับผมบันครับ
ครับ <laughs> พี่บันดวงดาวเดียวดายเหมือนกัน
เป็นโปรดิวโง่ฮะไอ้โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ครับ
โปรดิวเซอร์ฮะ
โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากเลยอะ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนี้
ครับ การละเอียดเรายังไม่เข้าร่างเลยครับ
นี่เรียกเช้าหรือจะเที่ยงแล้ว
แต่เที่ยงแล้วครับ
อืม
แต่แต่ตื่นแต่เช้ามาเพราะว่ารถติด
กำลังเราเรียกเช้ามืดอยู่เลยเนาะ
อืม
เอ่อยังไงดี ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราจะมาปล่อยเพลงใหม่กันนะครับ
ใช่ครับวันนี้เรามีเพลงใหม่มาให้ฟังกันเพลง
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ติดอกติดใจครับ
รอบนี้ชื่อเพลงไม่ไม่ได้ยาวเหมือน
ทำไมไม่อยากอ่ะตอนนี้
คิดไม่ทัน
เพราะว่าคิดไม่ทันตั้งตั้งชื่อเพลงไม่ทัน
แน่
<laughs> แต่ว่าเราเราจะได้ฟังกันหลังจากที่เราคุยกันไปได้สักพักหนึ่งนะ
ครับ
ก็เราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วดวงดาวถ้า มาในยุคแรกๆที่มาสัมภาษณ์ที่แคทเรายังเป็นศิลปินเดี่ยวอยู่นะครับ
ครับ
เรายังไม่ได้เป็นศิลปินที่เป็นมีวงแบบนี้ครับ
ครับ
เต็มที่ก็อาจจะมีสมาชิกแบบ เป็นมือโซโล่คนหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบมีกลองคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่รอบนี้ดวงดาวมาแบบ full band เลยครับมาแบบมีมือเบสเดี๋ยวให้แนะนำอีกทีนะครับพี่พี่ป่าน เป็นมือโซโล่นะครับ คนที่หน้าเหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟ <laughs> แล้วก็พี่จอมเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับสมาชิกใหม่
ครับ
แล้วก็พี่ติม นะครับ
ครับผม
อีกคนนึงไม่ได้มาครับติดธุระ
ฮะ
ชื่อพี่บาสครับ
พี่บาส
อ๋อบ้าน
เป็นมือเบส
เมื่อวานก็วันเกิดพี่บาสนะ
แล้วก็
อ่า
ใช่ฮะ
ผมว่าที่ไม่มาเพราะว่าน่าจะฉลองหนัก
หนักไปหน่อยหนักไปหน่อย
แฮงหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญคือจริงๆแล้วดวงดาวจริงๆเราทำงานเป็น bedroom นะทำอยู่ที่บ้านนะครับบันทึกเสียงกันเองในสตูดิโอแต่รอบนี้เราเราย้ายบ้าน
ใช่ฮะ ครับ
มาอยู่กับพี่บันนะครับ พี่บันครับรู้สึกยังไงที่เอาพวกเราไปทำครับ
ก็รู้สึกว่าจริงๆบ้านก็อยู่กันดีอยู่แล้วสองคน ยังมาเบียดนะเมื่อกี้บอกมาอยู่บ้านใช่ไหม <laughs> ก็ก็ดีครับเพราะว่าก็เรารู้จักกันนานเนาะกี่ปี
โอ้น่าจะหกเจ็ดแปดปีแล้วครับพี่
อืม
จากที่เราเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันเคยเล่นกับพี่บันครั้งหนึ่งครับ
ครับ
อืม
แต่ตอนนั้นผมก็ยังเป็นศิลปินเดี่ยว
ครับ อืมตอนนั้นเอ่อ ก็เป็นนักเขียนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าก็เห็นเห็นว่า พูดคุยกันแป๊บเดียวเอ้ยโหมีอัลบั้มมีเพลงอะไร
ใช่ครับ
มีคนชื่นชอบเยอะแยะอ่า
คือ คือเออผมรู้จักพี่บันเพราะว่าผมเป็นแฟนเพลงพี่บันก่อนนะครับหลายคนต้องแบบบอกพี่พี่บันต้อง
อืม
อ่าครับ
แนะนำก่อนว่าพี่บันเป็นใครครับเดี๋ยวน้องๆเผื่อไม่รู้จัก
ก็ พี่ก็ก่อตั้งคือจริงๆว่ามันทำอินดี้ตั้งแต่นู่นน่ะถ้าพูดกันยาวๆนะแต่ว่าจริงๆมาเริ่ม เป็นหลักก็ตรง อัลบั้มบราซิลอยู่กับ อาร์ เอส ตอนปีห้าอ่าสี่เจ็ด
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำใบชาซองปี อ่าสี่ สี่เจ็ดสี่แปดอะไรประมาณเนี้ยก็ไล่ๆไปอยู่ปีเดียว
ตอนนั้นตอนนั้นเพลงพี่บันผมก็ฟังจาก จากแฟตจากแคทจากเนี่ยครับฟังแล้วก็รู้สึกชอบภาษาเพลงถ้าถ้าไปฟังเพลงดวงดาวหลายๆเพลงนะเพลงถุงน้ำอารมณ์หรือเพลงอะไรเงี้ยก็จะได้มุมมองจากจากพี่บันนี่แหละ
อืม
เคยสารภาพพี่บันครั้งหนึ่ง
ครับ
เมื่อหลายปีมาแล้วว่า ว่ารู้สึกว่า ผมชื่นชอบภาษาเพลงของพี่บันอ่ะมันค่อนข้างจะเหมือน
ครับ
อืม
แบบมีลูกเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่คิดว่า วันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้อยู่ใบชาซอง
แต่ชุดพวกนั้นมันเจ๊งหมดเลยนะ ที่ที่ก๊อฟชอบเนี่ยมันขาดทุนหมดเลยนะ
แต่ว่ามันมันก็มีคุณประโยชน์ต่อคนที่ชอบชอบเนื้อเพลงไงเพราะว่าผมเป็นคนเขียนเนี่ยนะครับผมก็
อืม ใช่
อืม
คือกลับไปมองงานเก่าๆนี่แบบแม่งบ้าว่ะทำไปได้ไงอะไรเงี้ย
อืมแต่ผมว่ามันแปลกใหม่
เพลงซีดีอย่างเงี้ยคอนดอมเงี้ยพูดถึงถุงยางเงี้ยเออเขียนไปได้ทุกอย่าง
อืม คือรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นแปลกประหลาดแล้วก็แบบคือเราได้ฟังจากแฟตมั้งหรือจากแคทอะไรเนี่ยครับตอนนั้นนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็รู้สึกแบบเฮ้ยโหวงนี้มันเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยแบบ sound ก็ดีอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เคยเจอตัวจริงจนวันหนึ่งมีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน ตอนนั้นเล่นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ที่แจ๊สแฮปเพนสมัยก่อนนะฮะ เล่นด้วยกันพี่บันก็ไปเล่นคีย์บอร์ดเราก็นั่งดูแบบเฮ้ยโหพี่คนนี้โคตรเก่งเลยอะไรเงี้ยชอบเนื้อเพลงเขาก็เลยสารภาพเขาสักหกเจ็ดปีที่แล้ว
บอกรักกัน
บอ
เออ
อ่า
กลากัน
ว่าเออก็บอกว่านั้น
เรียบร้อยฮะ
พอดีห้องน้ำเต็มฮะก็เลย
กัน
อ่าอ่าอ่า
ตอนแรกจะแวะเข้าห้องน้ำแล้ว
ยังไงครับเนี่ย
จักชก
เออคุยกันเออว่าผมชอบเพลงพี่นะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็แบบตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเราอ่ะก็ก็เคยคิดว่าอยากอยู่ประชาซองนะ แต่มันก็นานแล้วตอนนั้นอ่ะแล้วก็กลับมาทำเองจนวันหนึ่งอ่ะ
อืม
สาเหตุที่เกิดอัลบั้มนี้คือพี่บันอ่ะให้เราไปร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม
เออที่ที่บ้านเป็นโปรเจกต์
อ่าเพลงหนึ่งเป็นเป็นเป็นโปรเจกต์รวมๆ
เออ
อืม
โปรเจกต์ลูกทุ่งก็จะมีมีพี่ป๊อปมีหลายคนร้องนะ
แล้วอยู่ดีๆก๊อฟก็สารภาพ
อีกรอบหนึ่ง
เออ
สารภาพความรักกับ
อ่า
โอ้อีกแล้ว
พี่ พี่ก็ตะลึงงัน
วาเลนไทน์ไม่พอมาอีกรอบ
อ๋อ มาอีกรอบ
โอ้
จะจะเคลมพี่ให้ได้อะ
ขนลุกเลย
ว้าย
ก็นั่นแหละก็ก็บอกพี่บันว่าพี่บันสนใจทำดวงดาวเดียวดายไหมครับอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าก่อนหน้าที่ก๊อฟจะพูดอะก็คือพี่พี่ได้ดูผลงานอยู่อยู่เป็นเรื่องนี้ว่า
ครับ
สไตล์เสียงเขาวิธีการแต่งเพลงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็แต่ก็ยังอือๆนิดนึงคือแบบว่าไปชาซองไม่เคยมีแนวนี้ไง
อ่า
เสียง
อืม
ใช่ครับ
แบบนี้อะไรเงี้ยมันจะเกือบจะเพื่อชีวิตเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็รู้สึกว่าเออแต่ว่าด้วยความตั้งใจแล้วรู้ว่า ในใจเขาอะ แบบว่าหลงแบบไปชื่นชอบเรานิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เห็น
อันนี้เรื่องจริงครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาลองกันสักตั้งนะอะไรเงี้ย พี่ว่าเป็นเป็นโชคชะตา
ใช่ครับ
นะมันมันอยู่เหมือนกับทุกอย่างมันมี timing ของมัน
ใช่ครับ
ครับ
คือตอนนั้นผมทัวร์ผมทัวร์หนักด้วยวงนะครับแล้วก็พี่บันเนี่ยก็ติดต่อมาให้ให้มาร้องเพลงลูกทุ่งเพลงนี้แหละฮะ
อืม
ผมก็แบบ firm แล้วก็ firm อีกมันก็ยังไม่ได้วันสักทีอะครับ
อืม
อืม
พอ
เล่นตัวเล่นตัวด้วยกว่าจะมานี่โอ้
ไม่ได้เล่นนะ
อืม
โหแบบเลือกเฮ้ย
แต่สารภาพรักไปแล้วนะพี่
เฮ้ยเออ
เออ
พี่บันบอกว่าคนคนสุดท้ายแล้วนะรอบนี้ไม่ไม่ไม่ยอมแล้วผมก็เลยบอกว่าเออผมจะแบบไม่ยอมตกรถไฟขบวนนี้ผมจะต้องไปอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไป
อ๋อแต่งานเยอะเนอะตอนนั้นใช่มันเลยจัดคิวเออทัวร์
ตอนนั้นทัวร์ครับ ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในช่วงที่ตอนนั้นเป็นโควิดด้วยเสียงเสริงก็แย่ไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่สุดท้ายก็ไปครับ
อืม
อืม
ก็ไปอัดให้พี่บันเล่นเป็นอะคูสติกอะไรเงี้ยตอนตอนตอนนั้นเข้าไปที่บ้านพี่บันพี่บันเข้าไปอัดเลยเราก็งง
กีตาร์ตัวเดียวเลยอืมแล้วก็
กีตาร์ตัวเดียว
อืม
ร้องไปด้วยอัดพร้อมกันเลย
พี่บันก็บอกเอาอีก ประมาณสามเที่ยวพี่บันบอกว่าโอเคพอแล้วจบกลับบ้านได้ <laughs> งงงงเลย
อืม
พี่วันบอกเอาอีกเอาอีก
เอา
เอาอีกคนมาร้อง
เอาอีก ไม่ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่ป่าน
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นไม้หนึ่งที่เราได้ส่งไม้ให้พี่บันว่าพี่บันสนใจไหมอะไรเงี้ยเรา
ครับ
เออ
หลังจากนั้นเราก็ได้เกิดโปรเจกต์นี้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วบวกกับดวงดาวก็ไม่ได้ที่ตอนนั้นพี่บันก็คงสงสัยว่าเอ้ยก๊อฟมันจะทำเพลงอะไรวะ
อืม
เออแบบเอ้ยมันเป็น full band แล้วตอนแรกมันเป็นอะคูสติกอะไรเงี้ยแต่เราเออหลายคนก็สงสัยพี่บันว่าเอ้ยทำไมดวงดาวจากอะคูสติกทำไมอยู่ดีๆกระโดดมาเป็น full band แบบเนี้ย
อ่า อื มอืม
จริงๆต้อง
มีความเบื่อใช่ไหมเบื่อ
มันจริงๆเราไม่ได้เบื่อครับพี่บันเราเราแค่รู้สึกว่าเออเราทำอัลบั้มแบบของตัวเองมาประมาณสักสองสามอัลบั้มแล้วเราอยากมีพัฒนาการ
อืม อ่า
อยากสร้างพัฒนาการทางทางการทำงานของเราเองด้วยครับเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราย่ำอยู่กับที่มากไปแล้ว
อืม อาจจะสนับสนุนการโชว์เป็นแบรนด์ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับในช่วงหลังโชว์เราก็แบบมันเหมือนมี performance มากขึ้น
อืม
เราก็อยากให้ให้คนดูรู้สึกว่าเออเข้าถึงคนดูมากขึ้น
เข้าถึงคนดูมากขึ้น
ใช่
เราพยายามแบบทั้งแบบปรับตัวตัวเพลงด้วย
เพราะบางทีเจอเวทีใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ใช่
จะมาเล่นตัวเดียวมันแรงมันไม่พอ
ใช่ครับ
อะไรพวกนี้
เล่นสองตัวก็ก็เอาไม่ไหวแม้ว่าเราจะแบบกระโดดรถเต้นเราก็ไม่ไหวเราก็เลยตอนหลังเราทำเป็น
อืม
full band ขึ้นมาครับ
มีเต้นด้วยฮะ
ช่วงหลังๆก็มีมีมือเบสชอบเต้นอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
พี่บาสพี่บาสสายแดน
เพราะวงแต่วงวงเราก็ตอนหลังก็ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันน่าจะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นป๊อปมากขึ้นเนอะเราเราทำให้
ครับ
ใช่ครับ
มันฟังง่ายมากขึ้นครับพี่
เออ
วิธีการร้องแต่วิธีการร้องก็ยังคงเป็นดวงดาวเดียวดายเหมือนเดิมครับ
ก็ตอนนี้เราบันทึกเสียงไปหกเพลง
ครับ
คือแต่ละเพลงพี่ก็ค่อยฟังฟังดูว่าเอ้ย เออมันมันมันเพลงป๊อปนี่มันบางทีเราก็เขียนไม่ได้แบบเขาอะนะพอเขียนแล้วเออมันฟังง่ายแล้วก็มันติดติดหูดี
ครับ
แต่ว่า
ติดอกติดใจด้วย
จริงๆเพลงนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะแต่ตอนตอนพี่บันถามตอนนั้นบันทึกเสียงพี่บันบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีชื่อในไฟล์ไง
อืม ใช่
อ่า
เราแบบชื่ออะไรดีรู้สึกจะเป็น พี่บันนี่แหละครับที่บอกว่าเออติดอกติดใจแล้วกันมันจำง่ายดี
เหมือนก็ไม่ควรไม่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะมันร้องร้องอย่างนั้นหลายรอบ
น่าจะเป็นพี่น่าจะเป็น เออน่าจะเป็นพี่บันแหละ แต่ว่า จริงๆผมก็คิดว่าหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันต้องชื่อยาวแน่เลยบั้มเนี้ยต้องต้องยาว
อืมอ๋อเออใช่
อ่
แน่ๆ
ใช่
า
แล้วเพราะเรา
นี่เป็น character ใช่ไหมฮะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะเสียเสียแบบบุคลิกของผมมันต้องยาวๆเงี้ย
ใช่ฮะ
เออ
แต่ผมก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเรายาวมานานแล้วเราสั้นแล้วหน่อยนึง <laughs> แล้วเพลงนึง
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อให้ดูแบบเออมันอาจจะกลมกล่อมมากขึ้น
คือถ้ายาวมากๆนะสิบเพลงมันจะมีปัญหาเรื่องปกหลังนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ครับพี่ใช่
มัน มันอาจจะต้องหดตัวเล็กมากเลยอ่ะยิ่งอาจยากเลย
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเอยโอเคนั้นเราติดอกติดใจก็ได้นะมันอาจจะแบบมันอาจจะสั้นแต่ว่ามันก็ดูกระชับดี
เออวิธีการ ตั้งชื่อยาวๆนี่มันมาจากไหนฮะ
มันจริงๆมัน
บังเอิญหรืออะไรฮะ
มันไม่ได้บังเอิญนะพี่บานมันก็เป็นคือมันก็คือเนื้อเพลงเนื้อเพลงในท่อนท่อนนั้นๆใช่ครับแต่มันจะมีบางเพลงเท่านั้นที่ที่ผมตั้ง
อ๋อเอาเอามายกมาเป็นชื่อเพลง
มันเตลิดเปิดเปิงแบบอ่านไม่ออกบ้างบางทีชื่อเพลงเขียนอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม
คือผมว่ามันผมเป็นคนแบบตลกร้ายอ่ะแบบบางทีก็มีอารมณ์ขันอะไรเงี้ยผมก็อาจจะตั้งแบบยาวๆหน่อยเงี้ย
อืม อ่า อ๋อคล้ายๆพี่นะ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
หลบหน้าเป็นนะ
แล้วก็แบบบางทีก็แบบกดกดแป้นแบบอ่านไม่รู้เรื่องเลยครับเป็นชื่อเพลงแล้วก็ปล่อยไปเพราะที่ทำแบบนั้นตอนนั้นนะคิดว่าเออน่าจะแบบว่าเราแบบเรียนศิลปะมาแล้วรู้สึกว่าตัวหนังสือมันน่าจะเอามาจัดเรียงเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ อืม
ศิลปะแบบสื่อผสมได้ครับเราก็คิดว่าเออเรียงเรียงแต่ตอนนั้นก็กลัวเหมือนกันว่าถ้านักภาษาไทยเขามามาเห็นนะเขาจะว่าเอ้ยทำไมทำภาษาไทยแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ อืมอืม อืม
อืม
แต่เราก็มีทางออกอยู่แล้วเราก็คิดว่าเออเนี่ยคือศิลปะจัดวางนะเหมือนเอาตัวเลขมาไอ้ตัวหนังสือมาวาง
ก็ก็ได้ผลเหมือนกันนะทำให้คนพูดว่า เนี่ยชื่อเพลงยาวมากเลยก็แบบว่า
ยาวมากเราอ่านอ่านไม่ออกด้วยบางที
เป็นที่จดจำ อ่านไม่ออก
อืม
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เขียนอีกทีก็ไม่เหมือนเดิมละ
เออ สมัยก่อนนี่เวลามีคนถามว่าเออเรากำลังจะร้องเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะมันยาวครับ
สมน้ำหน้า
แต่แต่ช่วง
ไม่ได้สงสารด้วยนะสมน้ำหน้าครับพี่
แต่ช่วงหลังๆนี่ได้แล้วครับพี่วันช่วงหลังๆน้องก็ตั้งตั้งชื่อเล่นให้
อ่า อ๋อ
ฮะ
ตั้งชื่อให้สั้นลงอย่างเพลงถุงน้ำมันลมนี่ชื่อยาวมากเขาก็เรียกถุงน้ำมันลม
อ่า
เออขอเพียงเอ่ยมาก็เหลือแค่ขอเพียงเอ่ยมาสมัยก่อนชื่อยาวแบบ
ขอเพียง
อืม
ยาวมากครับ
บางคนต้องเอาเอาไปสักนะ
เออ
ขึ้นกะโหลกแล้ว
โอ้
อื
<laughs>
ตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นไปเลย
ม
บ้าบอยเชียว
เออหรือมันเป็นคาถามีคนไปสัก
มันไม่ไม่ไม่ใช่ถามพี่จริงๆต้องบอกก่อนนะพี่เดี๋ยวบอกบอกออกแท้เลยจริงๆผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องการที่น้องเอาเนื้อเพลงผมไปสักตามตามเนื้อตามตัวนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นห่วงเรื่องแบบเวลาน้องอาจจะต้องไปทำงานอะไรเงี้ย
มันเป็นคาถาเลยนะ อืม อ๋อ อ่าเรื่อง
แบบบางทีรักกันชอบกันหรือว่ามีแบบคำพูดอะไรสักคำหนึ่งที่มันกินใจเนี่ยเราก็บางทีเก็บไว้ในใจก็ได้
อืมอืม
เราไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าเราก็ไม่ได้คัดคัดค้านว่าจะจะไม่ให้สักนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็สักหูเยอะมากแบบเยอะจริงๆครับ
อืม อืม จริงๆถ้าอยู่ในตัวแล้วใส่เสื้อผ้าก็คงไม่เห็นไม่เป็นไรแต่ถ้าถ้าไปที่มือที่อะไรก็อาจจะเป็นคาถาอืม
ก็ก็ได้ครับ ผมบางคนสักใหญ่แบบ บางคนสักเป็นหน้าเลยแบบผมก็แบบกลัวมากแบบรู้สึกว่าเออถ้าวันหนึ่งเขาเกลียดเราขึ้นมา
อ๋อ อืมอืม
<laughs> ก็ต้องเสียเงินลบเยอะ
ไม่ ไม่ยากเราก็ตัดแขนทิ้ง
โอ้
โอ้
อ๋อ
โห
โห
ก็ยังชั่วนะ
เออมันจะไปยากอะไร
ผมผมได้ยินแบบนี้ผมก็
ใจร้าย
ดีขึ้น
สบายใจพี่บัง
อ่า
พี่ติมไม่พูดเลยเลยอ่ะ ให้ผมพูดอยู่คนเดียว พี่พี่ติมจริงๆแล้วในวงดวงดาวเนี่ย
ครับ
ยังไงครับพี่
จริงๆเขา เขาพันผูกกันอย่างนี้นะพี่บันพี่ติมนี่เป็นรุ่นน้องผมเคยเห็นผมใส่กางเกงขาสั้นเรียนมัธยมนะครับ
อืม อ่า
อืม
เพราะว่าพี่ติมเป็นรุ่นน้องผมที่วงโยครับ
อ๋อ อืม
เออเป็นน่าน่าจะเป็นเด็ก
โรงเรียนอะไรนะ
สารศาสตร์ครับ
สารศาสตร์
น่าจะเป็นคนเดียวที่ที่เห็นพี่ตั้งแต่เด็กๆตัดผมเกรียนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ติมนะครับ
อืม
อืมอืม
ตอนนั้นพี่ติมยังตัวเล็กนิดเดียวเลยครับ
อืม
ตัวแค่นี้
อ๋อตัวเตี้ย
อ๋อ
นอน
ตัว
เอานอน
แต่พี่ป่านนี่รู้จักกันมาเป็นสิบ
โอ้โห บ้าบอ
อ่า
ปีนะครับพี่ป่านเป็นมือกีตาร์สมัยนั้นเรียนอยู่ที่ปั๊มเด็ดครับ
ครับ
อืม
อ่า
ยังใส่ชุดนักเรียนมาเล่นดนตรีคืนผมเป็นนักดนตรีคืน
อืม อืม
คือทุกคนในนี้เล่นดนตรีคืนหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็มาเจอกันพอผมแบบผมทำอ่ากับน้องกับชุดน้องชุดเก่าเสร็จแล้วพอเราแยกย้ายทำงานเสร็จก็ผมก็เลงหาสมาชิกวงก็เลยมาได้พี่ป่านซึ่งแบบว่า
อืม อ๋อสมาชิกอืม
อืม
มานึกเอ้พี่ป่านเป็นมือกีตาร์ที่รู้จัก
คือเหมือนพวกนี้คือที่อื่นเขาคัดออกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ครับพี่
มีแต่หัวกะทิที่เขาคัดออก
โอ้โห
แต่จอมนี่ไปเจอที่ฟาร์มโคนมที่ราชบุรีฮะ
ใช่
อืม
ผมทำอยู่หนองโพครับพี่
อ๋อแล้ว
บ้าบอจริงเชียว
แล้วนอนดูดนมอยู่
ผมไปเจอก็เลยก็เลยชวนเห็นว่าเป็นมือคีย์บอร์ดก็เลยลองชวนมาเล่นดูครับกะว่า
อืม ฝีมือดีทุกคนเลยพี่พี่การันตีเพราะว่า
ครับ กะว่าถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยก็จะไล่ออกจะให้เล่นครั้งหนึ่ง
อ่า มันดันเล่นดีขึ้นมา
เล่นดีก็เลยอยู่ยาว
อ่ะ ขอบพระคุณครับ
ฟังเพลงไหม ฟังเพลงหน่อยไหม
อ่าฟังฟังสักเพลงหนึ่ง
เอาเพลงอื่นที่ไม่ใช่เพลงติดอกติดใจได้ไหมฮะ
เล่ากันไหมล่ะถ้าเกิดอยากให้เปิดเพลง
อืม
เอาเอาเอาเพลงอะไร
เออเพลงอะไร
เพลงอะไรดี
ดีอะ มีเพลงอะไรบ้างฮะพี่ป่านพี่ป่านเห็นเพลงอะไรบ้าง
ตอนนี้พี่ปานไม่เห็นอะไรเลย
พี่ป่านเห็นอะไรไหม
พี่ฝันไม่เห็นอะไรเลยฮะ
อ่ะเห็นเห็นครับเห็น
พี่พี่จอมพี่จอมวันนี้เรามามาทำอะไรพี่จอมพูดหน่อย
ฮะ จริงๆวัน
จริงๆเราต้องมา
วันนี้ ฝากครับ งานสิ้นปีนี้นะครับพวกเราขึ้น
เออ
Cat Expo กันนะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ช่วงสองวันนี้เท่านั้นนะครับบัตรราคาพิเศษนะครับเออรีบ
เออ
รีบแล้วรีบอีก
รีบแล้วรีบอีกเออ
จาก หนึ่งพันหกร้อย บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเฉพาะสองวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับแล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับช่วงที่เรากำลัง
เออ
on air อยู่ด้วย
ครับ
ครับ
ช่วยเรานะครับเข้ามาซื้อนะครับ
เออถ้าแบบ
ถ้ากดบัตรในช่วง
อ่า
ถ้า
เวลานี้
ลิงก์อยู่ใน description ใน
ใช่
YouTube นะครับฝากเข้าไปด้วยนะครับหรือแอป The Concert นะครับฝากด้วยนะครับ
เราจะได้สิทธิพิเศษ
แล้วน้องน้องน้องที่รักเราทั้งหลายนะครับในเพจครับครอบครัวดวงดาวเนี่ยรีบมาซื้อบัตรตอนนี้ชั่วโมงนี้เลยนะ
นะฮะ จ้ะ
รีบกดตอนนี้เลยแล้วพวกเราจะได้รางวัลด้วยนะ
แล้วก็ สี่ถึงห้า พฤศจิกาไปเจอกันนะครับที่ Wonder World รามอินทรานะครับ
เราไปเราไปแน่นอนครับ
ก็บอกว่าในคอมเมนต์บอกว่าพี่จอมซื้อบัตรให้หน่อยค่ะโอ้ได้อยู่แล้วพี่จอมนะ
บาย
เอ่อได้ครับเดี๋ยวส่งบินไปเก็บนะครับเดี๋ยวซื้อให้ก่อน
อ่ะตบมือ
เห็นเขาบอกว่าสามารถโทรเข้ามาคุยกับเราใน
เดี๋ยวส่งบินไปเก็บแล้ว phone in ได้นะครับ
โทรอินได้นะ
phone in เข้ามาได้นะครับ
ใช่ครับผม
พี่จอมโทรอินเบอร์อะไรฮะ
ศูนย์ สองห้า
ห้าสามศูนย์เก้าหกศูนย์
สามศูนย์เก้าหก หนึ่งหนึ่ง นะครับ
ศูนย์เก้าด้วยเก้าหกศูนย์เก้า
ไม่ได้ไม่ได้
ใช้เบอร์ล่าง
ไม่ได้ได้
เบอร์ล่างอย่างเดียว
อ๋อเก้า
ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับโทรเข้า
ครับ
เออ
มาคุยกับพวกเรานะครับ
ใครอยากคุยกับพี่ป่านก็โทรเข้ามาได้นะครับ
โทรเข้ามา
โทรเข้ามาทวงตังค์นะฮะ
เดี๋ยวเอ่อรับทุกสายยกเว้นเจ้าหนี้นะฮะ
จัดสั่ง
พี่ป่านเปิดเพลงก่อนไหม
อาจจะเปิดเพลงอะไร
เปิดเพลงก่อนหนึ่งเพลง
มา
ครับ
เอาเพลง
พูดเข้าเพลงซะหน่อยชื่อ
มีเพลงอะไร
เพลงที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดที่ทำให้คนเข้ามาฟังดวงดาว
พูดไม่เป็นภาษาเหรอ
ใช่
เคยได้ครับ
ตอนนั้นที่คนเขาเห็นนะว่าแบบชื่อเพลงแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
มันมีที่มาไหมครับพี่ก๊อฟ
อืม
เอ่อพูดไม่เป็นภาษาพี่พี่เขียนแบบเขียนเล่นๆนะครับป่านวันนั้นจำได้ว่าผม ผมนั่งอยู่ที่ห้องอัดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอยากจะทำเพลงสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เขียนพอเขียนจบเสร็จก็นึกว่าเฮ้ยเราจะตั้งชื่อเพลงอะไรดีวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ตั้งไม่ได้ทีพี่บันก็เลยแต่จะอัพแล้วใจมันจะอัพแล้ว
อ่าอ่า
ก็เลยกดมั่วๆเลย
อืมจะดูด้วย
เพราะคิดว่าไม่มีคนฟังแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เพราะตอนนั้นยอดเรายังมีคนฟังแค่แบบพันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีแบบค้างไม่ร้อยห้าสิบหลายวันเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยคลิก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 ไปปรากฏว่าพอข้ามมาอีกวันนึงโอ้โห เป็นกระแสมีถูกเอาไปพูดกันเยอะว่าดวงดาวทำอะไรอะไรเงี้ยเออทำไม
อืม
อืม
ชื่อเพลงมันเป็นแบบนั้น เออแล้วมันก็พูดด้วยเราก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยมันขึ้นต้นว่าพูดไม่เป็นภาษา
อืม
ฉะนั้นชื่อมันก็ต้องอ่านไม่เป็นภาษาเอออย่างเงี้ย
ต้องอ่านไปเป็นภาษา
อืม
ประมาณนั้นพี่ปัง
เป็นสัญลักษณ์
เออ
คือเหมือนอกหักจนพูดอะไรไม่รู้เรื่องละ
อย่าง
ใช่
อ่า
อ่า
เวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเราก็มักจะบอกว่าเออถ้าน้องสงสัยก็พี่อยากจะให้น้องลองพูดตอนแบบร้องไห้ดูพี่ลองพูดไปตอนร้องไห้พี่พี่
ฮะ อืม
จอมพูด
จอม เออเงี้ยครับเออก็พูดเป็น
เนี่ยมันจะเป็นสภาพนี้ฮะ
โอ้พิมพ์ยากนะเนี่ย
ภาษา เออ
แล้วเดินน่าสงสารด้วยนะ
พิมพ์เป็นตัวยากนะ
เวลาเราแบบร้องไห้ไงฮะ
เออน่าสงสาร
อ่า
แล้วเราก็ไปดูใน Twitter ก็วันนั้นนะช่วงที่เราปล่อยโอ้โห Twitter พูดถึงแบบ
อืมเยอะเลยนะ
ว่าเราทำอะไรกับเพลงทำอะไรกับชื่อเพลง
อ่า
ใช่ฮะ
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นดีว่ะแต่ว่า
อืม
ผมก็ทำแค่เพลงเดียวนะครับพี่บันหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าทำแบบแบบนั้นอีกเพราะว่าเรากลัวเขาจะหาว่าแบบ
อ่า อืมอืม เหมือนใช้มุกเดิม
อะไรเนี่ย เออใช้
อ่
อ่า
มุกเดิมซ้ำฮะ
า
มาพี่พี่พี่ป่าเปิดหน่อยไหม
อ่าเราเปิดเปิดฟังนะ
มาไปฟังเพลงกัน
ไปฟังเพลงกันฮะ
ครับ เย่ ฉีกกาแฟก่อน ไม่พูดเลยเลยนะ
ฟังเพลินไง
หักตังค์นะ
เออผู้ฟัง
รายละเอียดจะไม่เท่า